บารมีลูกหลานสายยานพญานาคราชทุกๆท่านนะคะ วันนี้บอลก็จะมาแนะนำแหวนเพชรพญานาคสัณฐาน ทรงดอกบัวสีชมพูเข้มๆหรือสีพิเศษหายากนั่นเองนะคะ แหวนวงนี้ประดับเพชรพญานาคล้อมแบบนพเก้า มงคลทั้ง 9 สี นพเก้าถือเป็นสัญลักษณ์ของดาวนพเคราะห์ เป็นของสูงที่จะนำความสิริมงคล ให้ความเจริญรุ่งเรืองด้วยประการทั้งปวง ความเชื่อนั้นถ้าผู้ใดมีไว้ครบทั้งหมด ก็จะเป็นความสิริมงคลอันสูงสุดทั้งปวงนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวเรือนแหวนกันนะคะ ตัวเรือนแหวนเนี่ยเป็นงาน2กษัตริย์ เงินแท้ 92.5% ขนาบข้างด้วยลวดลายขององค์ท่านพญานาคราชทั้งสองด้าน พญานาคนั้นคือความอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สมบัติเงินทองนะคะ ส่วนตาพญานาคนั้นฝังด้วยทับทิมแท้ งานขึ้นมือทีละชิ้นงาน วงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงาน ที่รวบรวมความมงคลไว้ในหนึ่งเดียวเลย ถ้าท่านใดชอบนะคะ ก็สามารถติดต่อบอลมาได้ที่เพจ AnantaRacha89 นะคะ สายมูห้ามพลาดเลยวงนี้ถือว่าเด็ดมาก แล้วก็มีความน่ารักกระมุงกระมิ้งละมุนละไมมากค่ะ แนะนำเลยค่ะวงนี้